สวัสดีครับ สมาชิกชาว Pop Physics Center นะครับ ในวันนี้ก็จะมีเทคนิคดีๆนะครับ กับผมอาจารย์สุขสวัสดิ์หรืออาจารย์หว่องสุดหล่อนะครับ <laughs> โอเคครับ ในวันนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหานะครับของวงจรไฟฟ้าเคอร์ชอฟนะครับ ที่เราได้เรียนไปแล้วในห้องนะครับ หรือบางคนก็เรียนพิเศษมาข้างนอกนะครับ ทีนี้การแก้โจทย์ปัญหาเนี่ยก็จะใช้เทคนิคของคณิตศาสตร์นะครับ ที่เรียกว่า determinant หรือว่า matrix นะครับ matrix ของเราเนี่ยในการแก้สมการคณิตศาสตร์นะครับ2ตัวแปร โอเคนะ เมื่อก่อนที่เราเรียนไปก็คือเราจะใช้นะครับการแทนค่าให้ตัวแปรมันเท่ากัน สมมติดูจากตัวนี้นะครับ เราก็มอง 1 2เนี่ยก็คือใช้1บวก2นะครับจะได้เป็นค่าของ x ออกมานะอันนี้ก็คือเป็นแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าที่ผมจะมานำเสนอนะครับ มันก็คือรูปแบบของการสร้างเมทริกซ์ขึ้นมานะครับ โดยที่ทำแบบนี้นะครับ ให้นำสัมประสิทธิ์เนี่ยมาเขียนเรียงกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมการที่1เนี่ยมองที่ตัว x นะครับก็คือ 6 ก็มอง 6 นะ สมการที่2นะครับก็คือลบ1เอามาใส่นะเป็น แถวเป็นคอลัมน์นะครับของ x 6 1 มองที่ y นะครับก็คือเป็นลบ1ลบ1นะครับสมการที่ 1 สมการที่ 2 ก็คือบวก 1 ก็คือเป็น1นะก็จับเป็นรูปของเมทริกซ์ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเขียนเป็นตัว x y นะจะเท่ากับนะครับค่าของมันก็คือนี่นะ3กับ3นะครับ คือการเขียนแบบนี้เป็นการจัดฟอร์มให้อยู่ในรูปของเมทริกซ์ในการคำนวณนะครับ จากนั้นต้องการหาตัวแปรนะครับ สมมุติต้องการหาตัว x เราก็จะได้ว่าทำอย่างนี้นะครับ ค่อยๆมองนะ ดูดีนะครับ อันนี้ผมก็จะนำไอ้ค่าของ สมการขวาสุดนะครับ ขวาสุดเนี่ยมาใส่แทนในเทอมของตัว x นะในตัวคอลัมน์ของ x นะครับ ก็คือใส่เป็น 3 3 อันนี้เป็นลบ1แล้วก็1นะครับ เหมือนเดิมเลยนะ จากนั้นเราจะหารด้วยนะครับ จะหารด้วยค่าของไอ้เจ้าตัว determinant นะครับของบล็อกนี้ ซึ่งต่อไปผมจะเขียนเป็นตัวสามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยมแทนด้วย determinant ของไอ้เจ้าปึงนี้ โอเค เรามาดูนะครับว่ามันคิดยังไงต่อ ถ้าเผื่อว่าดูแล้วงงในข้อแรกไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวดูตามผมมาไปเรื่อยๆนะครับ ทีละข้อทีละข้อก็น่าจะโอเคขึ้นนะครับ โอเคดูต่อนะ ทีนี้ ในการคิดค่าของเมทริกซ์นะครับ ก็คือคูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบนะครับ คูณลงเนี่ยบวก นะเป็นบวกนะครับ ส่วน คูณขึ้นไปนะครับ ติดเครื่องหมายเป็นลบนะเป็นหลักการนะครับ เพราะนั้นดูเนี่ยอันนี้คือคูณลงนะครับ คูณลงก็คือเป็นเท่าไหร่เอ่ย ก็คือ3ใช่ไหม3คูณกับ1นะเดี๋ยวตอนข้อแรกๆนี่ผมจะทำช้าๆก่อนนะครับ ข้อหลังๆก็คือจะไวขึ้นนะจากนั้นนะครับลบด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็คือจะมี ลบ1คูณกับ3อันนี้เขียนแบบละเอียดนะคูณขึ้นก็คือติดเครื่องหมายลบนะครับคือตรงนี้ แล้วก็ลบ1คูณกับ3อันนี้คือ ตัวเศษนะครับอยู่ข้างบนตัวส่วนก็คือ นะตัวสามเหลี่ยมนะครับ determinant ของไอ้ก้อนเนี่ยทั้งก้อนเลย นะมาคิดกันในใจนะครับคูณลงก็คือเป็นบวก ก็คือได้เป็น6ใช่ไหมครับคูณกับ1นะ6คูณกับ1นะครับจากนั้นลบด้วย ฟืบนะครับลบ1คูณกับลบ1ได้แบบนี้เพราะฉะนั้นข้างบนก็จะได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย3ใช่ไหมครับ3บวกกับ3ขีดตัวเลขนะ3บวก3นะครับข้างล่างก็คือได้เป็น6ใช่ไหมครับ6แล้วก็ลบ1อันนี้เป็นบวกนะเจอลบก็เป็น ตามนี้เลยนะครับก็จะได้เป็น6ส่วนด้วย5หรือเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 1.2 หาคำตอบคือ 1.2 แอมป์นะครับในตัวของ x นะของ x คือแบบนี้ของ y นะครับทำยังไง ค่อยๆมองแล้วกันครับช้าๆนะเป็นเทคนิคที่เอามา นำเสนอนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการแก้คณิตศาสตร์ นะของเรานะครับทีนี้มองตัว y บ้างทีนี้ y จะคิดเร็วๆหน่อยนะครับ y ก็คือเปลี่ยนจากการคิดนะครับการนำค่า33เนี่ยมาแทนในคอลัมน์ของ x แต่เราจะเปลี่ยนที่นะครับเอาตัว33เนี่ยมาแทนในคอลัมน์ของ y เพราะนั้นก็คือเขียนเหมือนเดิมนะครับเป็น6ส่วนด้วยลบ1นะครับจากนั้นก็เอา3มาแทน คือ3 3หารด้วยสามเหลี่ยม โอเคนะครับคือแค่นี้จากนั้นก็คูณลงเป็นบวกก็คือได้เป็น6คูณ3เป็น18 18นะครับแล้วก็ อันนี้คูณขึ้นก็คือเป็น เท่ากับลบ3นะครับลบเจอกับลบก็คือเป็นบวกนะก็คือบวกด้วย3นะครับ อันนี้งงไหมเอ่ยไม่งงนะก็คืออย่างนี้ครับคูณขึ้นก็คือปิดติดเครื่องหมายลบแล้วก็ลบ1คูณกับ3มันก็คือเท่ากับ3นะได้เป็นตัวนี้ออกมานะครับส่วนด้วยตัวสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมก็คือเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับของตัวนี้ก็คือ6นะ6แล้วก็ลบกับ1นะครับเหมือนกับข้างล่างนี้ก็คือเป็น5เพราะนั้นตัวเลขก็คือได้เป็นเท่าไหร่เอ่ยเนี่ยอันนี้เป็นเท่าไหร่นะ21นะครับส่วนด้วย5หรือเท่ากับ 4.2 แอมป์ 4.2 แอมป์คือคำตอบนะครับที่อันนี้ ซึ่งตรงนี้ผมจะขอละนะครับในการตั้งสมการ2สมการนี้ขึ้นมาซึ่งในการตั้งสมการผมก็ได้พูดไปนะครับเมื่อตอนต้นไปแล้วว่าให้ใช้กฎของ Kirchhoff Maxwell นะครับวนลูปตามเขียนเป็นบวกนะก็คืออันนี้ก็คือขออนุญาตข้ามไปนะครับในการตั้ง2สมการนี้จะพูดเฉพาะช็อตในการ คิดตัวเลขนะครับ ลองดูข้อที่2ต่อมา ข้อที่2นะครับก็เช่นเดิมนะครับต้องการหาคือ กระแสในตัว loop x loop y นะครับก็เอามาตั้งเป็นรูปของเมทริกซ์นะครับขึ้นมา ได้เป็น10นะดูสัมประสิทธิ์ข้างหน้าของ x นะครับคือ10สมการ2ก็คือลบ5ก็ตั้งไปเลยนะครับ10กับลบ5จากนั้นก็คือดูที่ y y ก็คือลบ5อันนี้ก็คือเป็นบวก10ก็ใส่10เข้าไป นะแล้วก็ตั้งเป็น x กับ y นะครับแล้วก็เท่ากับเจ้าตัวนี้1ก็คืออยู่ข้างบนนะครับเป็นลบ3แล้วก็3จากนั้นเนี่ยคิดทีละตัวนะครับคิดที่ตัว x ฟึบ เราคิดที่ตัว x ก่อนเราก็ได้ว่านะครับตั้งอย่างนี้ก่อนนะเอาตัวขวาสุดของสมการนะครับมาแทนในคอลัมน์ของ x เข้าไปก็คือเป็นลบ3 3ลบ5 10นะครับแล้วก็หารด้วยตัวสามเหลี่ยม เรียบร้อยนะครับคูณลงเป็นบวกนะเพราะฉะนั้นก็คือได้เป็นลบ3ใช่ไหมครับคูณกับ10นะอันนี้ก็คือเป็นเครื่องหมายบวกไม่ต้องเขียนนะจากนั้นก็ลบด้วยนะครับลบ5คูณกับ3ตามนี้นะครับส่วนของสามเหลี่ยมก็คือเจ้า determinant ของตัวบล็อกนี้นะครับทั้งก้อนคูณลงเป็นบวก10คูณ10ดูนะ10คูณกับ10นะครับแล้วก็คูณขึ้นติดเครื่องหมายลบก็จะมีตัวอะไรบ้างนะครับมีลบ5กับลบ5ตัวเลขออกมาก็คือเป็นลบ30ใช่ไหมครับแล้วก็บวกด้วย15ส่วนด้วยข้างล่างนะครับก็คือเป็น100 100ลบด้วย25เพราะฉะนั้นก็คือได้เป็นลบ15ส่วนด้วย75นะครับตัดทอน15 1 15 15 5 75หรือเพราะฉะนั้นเนี่ยได้ x นะครับจะเท่ากับ ลบ 0.2 แอมป์ ลบ 0.2 แอมป์นะครับในการแก้ตัวแปรนะครับ x ออกมาทีนี้ตัวแปร y ครับตัวแปร y ก็ step เดิมนะครับ ตั้ง determinant ขึ้นมานะแต่ว่าเปลี่ยนนะครับไอ้เจ้าตัวนี้อยู่ในคอลัมน์ของ y แทนก็ได้เป็น10อันนี้เหมือนเดิมนะครับ หา y ก็เอาตัวนี้มาแทนค่าของคอลัมน์ y ก็คือได้เป็นลบ3กับ3ส่วนด้วยตัวสามเหลี่ยมนะครับซึ่งคูณลงเป็นบวกคิดในใจก็คือเป็น30ใช่ไหมฮะลบด้วย15นะอันนี้ไปไวขึ้นนะครับส่วนด้วยข้างหน้าก็คือเหมือนเดิมนะครับ determinant ของก้อนนี้ก็คือเป็น75คิดมาแล้ว มันก็คือเป็น15ส่วนด้วย75นะครับเพราะนั้นก็คือเป็น1ส่วนด้วย5หรือเท่ากับ 0.2 นะครับ ได้แล้วนะต่างกันที่เครื่องหมายนะครับ ซึ่งถ้ามาแปลความหมายในวงจรเนี่ยก็คือค่าของ x เนี่ยกระแสนะครับเป็นลบ 0.2 ค่าของ y ก็คือเป็น 0.2 นะครับซึ่งมันก็ถูกต้องแล้วนะครับในการคิดเนี่ย เพราะว่าเรากำหนดเนี่ยตามเขียนเป็นบวกใช่ไหมฮะแต่ว่าจริงๆแล้วจะเห็นนะครับว่า กระแสนะครับกระแสเนี่ยมันจะวิ่ง ก็คือมันจะมีทิศตรงข้ามนะครับกับ ที่เราสมมุติไว้ตอนแรกนะ ช่างมันนะครับอันนี้พูดเดี๋ยวงงนะก็เอาว่าเดี๋ยวจะหลุดพอยต์นะครับเอาเฉพาะการแก้ตัวเลขละกันนะครับ โอเคจากนั้นนะครับข้อที่3โอเคข้อที่3ก็เหมือนเดิมนะครับตั้งเลยนะหาตัว ตั้งเป็นรูปของเมทริกซ์ก่อนนะครับเป็น5แล้วก็ลบ2นะครับ5กับลบ2จากนั้น y ก็คือลบ2นะครับดูสัมประสิทธิ์นะลบ2กับบวก3ตั้งขึ้นมานะครับแล้วก็เป็น x y แล้วก็เท่ากับนะครับลบ5กับบวก2หาตัวแปร x ก็ ดำเนินการนะครับเหมือนเดิมนะ จะได้ว่านะครับเอาลบ5กับ2นี้นะครับเอาตัวนี้มาใส่ในคอลัมน์นะครับของตัว x ลบ2กับ3นะครับเหมือนเดิมหารด้วยสามเหลี่ยม โอเคนะครับจากนั้นก็คิดตัวเลขมาก็คือเป็นลบ15ลบ15บวก4อันนี้ผมคิดเมทริกซ์นะครับเร็วๆนะ ส่วนด้วยนะครับของก้อนนี้ determinant ก็คือเป็น15คูณขึ้นก็คือเป็นลบนะครับเพราะนั้นก็คือเป็นลบด้วย4ออกมานะครับตรงนี้ก็คือได้เป็นลบ9ส่วนด้วย9หรือเท่ากับลบ1แอมป์ ในค่าของ x นะครับลูปนี้จะมีค่าเท่ากับลบ1แอมป์ ลบ1ก็คือเราสมมติกระแสเอาเงี้ย <laughs> อดพูดไม่ได้นะครับพูดนิดนึงพูดนิดนึง นะว่าจะไม่พูดนะก็คือเราสมมุติกระแสเนี่ยเดินมาทางเนี้ยเป็นบวกใช่ไหมฮะเป็นบวกนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงจะเห็นนะครับว่า ขั้วเซลล์ไฟฟ้าเนี่ยมันมีบวกกับลบอยู่ใช่ไหมในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันจะต้องวิ่งนะครับจากบวกไปหาลบซึ่งมันก็ โอเคนะครับ make sense ว่ามันคือตรงนะเพราะว่าเราคำนวณได้เป็นลบเพราะฉะนั้นเนี่ยเรากำหนดไว้ตอนแรกเนี่ยมันเป็นตามเข็ม แต่ว่าออกมาคือเป็นลบซึ่งมันก็จริงนะครับเพราะว่ามันต้องเป็นทิศทวนเข็มนาฬิกา โอเคทีนี้นะครับในตัว y ตัว loop y นะครับ loop y ก็ step เดิมนะครับ ไอ้5กับลบ2เนี่ยตั้งไว้เหมือนเดิม เอาตัวนี้นะครับมาแทนในคอลัมน์ของ y นะครับก็คือเป็นลบ5กับบวก2หารด้วยตัวสามเหลี่ยม จากนั้นนะครับคูณลงเป็นบวกก็คือเป็น10ใช่ไหมลบด้วยนะครับ10ไม่ต้องคิดเลยนะอันนี้ก็คือข้างล่างนี้ก็จะเป็นตัวอะไรช่างมันนะครับตอบเท่ากับ0นะ0แอมป์แสดงว่านะครับในลูปข้างล่างนี้จะมีกระแสไหลเนี่ย0แอมป์ก็คือไม่มีกระแสวิ่ง นะในลูปข้างล่างนี้ในข้อที่3นะครับ ข้อที่4ครับ เห็นไหมครับว่ามันจะยุ่งยากซับซ้อนนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็คือได้2สมการนี้ออกมาเนี่ยในการแก้โจทย์ปัญหา ถ้ามองนะครับถ้าเผื่อว่าคิดโดยวิธีปกติเนี่ยผมก็ต้องเอาเนี่ยคูณด้วย8ทั้งสมการใช่ไหม แล้วก็จับมาบวกกันนะครับซึ่งมันก็ยุ่งยากต้องตั้ง 3-4 สมการ เพราะฉะนั้นก็ตัดปัญหาออกไปนะครับตั้งใช้โดยใช้เมทริกซ์นะครับ12นะสัมประสิทธิ์คือ12นะครับ สมการที่2ก็คือลบ5มองที่ y นะครับก็คือเป็นลบ5อันนี้ก็คือเป็นบวก8 x y นะครับเท่ากับลบ2กับ11ได้ตามนี้ครับก็แก้ออกมา step เหมือนเดิมนะครับก็ได้เป็น x เท่ากับ x จะเท่ากับนะครับก็เอาตัวนี้มาแทนในคอลัมน์ของ x เข้าไปนะครับเป็นลบ2ลบ11ลบ5กับ8เหมือนเดิมนะครับหารด้วยสามเหลี่ยม ก็จะได้เป็นนะครับคูณลงเป็นบวกก็คือเป็นลบ16 8 2 16ใช่ไหมฮะลบด้วยนะครับคูณขึ้นก็คือเป็น55 55อันนี้ไม่งงนะค่อยๆมองนะครับหารด้วยก้อนสามเหลี่ยมนะครับ determinant นี้คูณลงนะครับ12 8 96ใช่ไหม12คูณ8 96 <laughs> 12คูณ8นะครับ96เริ่มเบลอแล้วก็คือเป็นลบ96นะ ลบ96ไม่ใช่ลบนะผมมองผิดอันนี้ก็คือเป็น96นะครับเป็นบวกโทษทีและคูณขึ้นนะครับก็คือลบด้วย25ลบด้วย25นะครับออกมาฟืบคิดตัวเลขนะครับ16ใช่ไหม16ลบด้วย55นะครับก็คือเป็นติดเครื่องหมายลบลบ39ใช่ไหมลบ39เดี๋ยวนะอีกทีหนึ่งลบ16ลบ16แล้วก็ลบด้วย55อ๋อไม่ใช่นะครับขอโทษที71ได้เป็น71นะครับส่วนด้วยข้างล่างก็ลบเป็นเท่าไหร่นะ96ลบด้วย25นะครับได้เป็น71ก็คือได้เท่ากับลบ1นะครับเท่ากับลบ1โอเคทีนี้ค่าของ y นะครับของ y ก็ ฟืบ มาได้แล้วครับก็คือเป็น12ลบ5แล้วก็แทนนะครับตัวนี้ไปในคอลัมน์ของ y นะครับ อันนี้คือตัว x อันนี้คือตัว y นะครับแทนลงไปก็ได้เป็นลบ2ลบ11ส่วนด้วยตัวสามเหลี่ยมนะครับ จากนั้นก็คูณลงเป็นบวกนะครับก็คือเป็น12 11 132นะครับลบด้วย132แล้วก็ลบด้วยนะครับ10ส่วนด้วยตัวสามเหลี่ยมก็คือ71ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับ ข้างบนนี้ก็คือได้เป็นลบ1 4 2ใช่ไหมลบ1 4 2นะครับส่วนด้วย71ซึ่งมันก็ตัดทอนได้1กับ2นะครับก็คือได้เป็นลบ2แอมแปร์ ลบ2แอมแปร์ โอเคนะครับ ข้อที่5จะลองทำเองไหมครับอันนี้สักแป๊บหนึ่งไหม ลองดูนะครับ ยังไงก็ลองกดหยุดนะครับแล้วก็ลองคิดข้อนี้ดูเองก่อนว่าคิดได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ สักแป๊บหนึ่งนะครับสักแป๊บหนึ่ง โอเค ได้ไหมครับ น่าจะเสร็จแล้วนะครับทีนี้มาดูเฉลยกันนะครับว่า มันจะตอบเท่ากันหรือเปล่านะครับตั้งเมทริกซ์ก่อนนะก็คือได้เป็น5ลบ1คือตั้งนี้ให้ได้ก่อนนะครับลบ1แล้วก็บวก5 x y เท่ากับลบ2ลบ2นะครับจากนั้นหาทีละตัวแปรหาตัวแปร x เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนนะครับปึ๊บ เป็นตัวแปร x นะครับ x ก็คือทำไงเอ่ย ก็คือเอามาแทนใช่ไหมฮะเอามาแทนนะอันนี้คือให้ทำเองนะครับจะลองดูว่าจะตรงกันไหม แล้วก็ลบ1 5ส่วนด้วยสามเหลี่ยมนะครับส่วนด้วยสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้นก็คือคูณลงนะครับเป็นลบ10ลบ10คูณขึ้นก็คือเป็นลบนะครับ2ส่วนด้วยสามเหลี่ยมก็คือก้อนนี้ใช่ไหมคูณลงคือ25คูณขึ้นก็คือลบ1ดังนั้นนะครับมันจึงได้เป็นลบ12ส่วนด้วย24หรือเท่ากับลบ1ส่วน2ใช่ไหม1ส่วนด้วย2นะครับก็คือเป็นลบ 0.5 แอมป์ ในตัว x ตรงกันหรือเปล่าเอ่ย น่าจะตรงนะ ตัวนี้ทีนี้นะครับดูที่ตัวแปร y บ้างนะครับตัวแปร y ตัวแปร y นะครับฟึบ y ก็จะได้เป็นตั้งไว้เหมือนเดิมนะ5ลบ1นะครับ y ก็คือเอามาแทนนะเป็นลบ2กับลบ2นะครับส่วนด้วยตัวสามเหลี่ยม ก็จะได้เป็นลบ10นะลบ10แล้วก็ลบด้วย2นะครับส่วนด้วยข้างล่างก็คือ24เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับมันก็คือได้เป็นลบ12ใช่ไหมลบ12นะครับส่วนด้วย24ซึ่งมันก็คือเท่ากับลบ 0.5 เท่ากัน นะลบ 0.5 แอมป์นะครับเท่ากันเลย โอเคนะก็ได้นะครับประมาณนี้ในการแก้ทีนี้ผมก็มีโจทย์อีกนะครับก็ลองนะครับลองอันนี้ลองทำเองแล้วกันนะว่าเท่าไหร่นะครับข้อที่6ได้เท่าไหร่ลองทำเอง เป็นการบ้านแล้วกันนะข้อที่7นะครับแบบนี้กดหยุดแล้วก็ลอกโจทย์ไปนะครับแล้วทำเองเดี๋ยวผมจะมาเฉลยให้อีกทีหนึ่งนะครับ ข้อที่8กดหยุดไว้แล้วก็จดโจทย์ไปนะครับลองไปนั่งทำดูนะ ฝึกนะครับพวกนี้เป็นทักษะคือยังไงเนี่ยต้องฝึกฟังอย่างเดียวไม่พอนะครับ รับประกันเลยว่าฟังแล้วไม่ได้ทำเนี่ยทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวก็ลืมนะครับยังไงเนี่ยต้องลองฝึกเขียนฝึกทำดูนะครับจะทำได้ นะเชื่อกับผมนะครับแล้วจะโอเค <laughs> นะ มีอีกไหม ข้อ9นะครับสุดท้าย นะลองดูว่าจะใช้เมทริกหรือว่าจะทำยังไงนะครับให้มันง่าย ก็จบนะครับในการนำเสนอเทคนิคการแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์นะครับโดยใช้ determinant นะหรือว่า matrix นะครับโดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลาตั้งสมการเยอะๆนะครับ การนี้ก็เป็นเทคนิคจาก Pop Physics Center นะครับ จะเปิดทำการก็อีกประมาณสักปี2ปีนะครับตอนนี้รอให้ทีมงานเรียนจบกลับมาก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะ ได้มาเจอกันแบบเต็มตัวนะครับตอนนี้ก็ศึกษาตามนี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ